ฮ้อนหลายครับพี่น้อง งัวควายไปแช่น้ำครับ ควายน้อยไปแช่น้ำครับ ฮ้อนหลายครับพี่น้อง น่าสงสารบ่ครับ ฮ้อน เบิ่งควายครับพี่น้อง ควายฮ้อน ฮ้อนแดดครับ ยามเที่ยงนี่ ฮ้อนแดดฮ้อนฮ้อนนะครับ ควายเลยไปแช่น้ำครับ เป็นจะได๋ แช่น้ำเย็นบ่ แง่ มา แช่น้ำบ่ เย็นบ่ ครับพี่น้อง เบิ่งควายน้อยครับ หิวหญ้าบ่ คุยกับควายก็ฮู้เรื่องครับพี่น้อง คุยกับควายก็ฮู้เรื่องครับ เบิ่ง สัมผัสได้ครับพี่น้อง เบิ่งควาย เมื่อก่อนก็เลี้ยงควายคือกันนะครับ อันนี้ควายน้อยครับ ไกลๆ นี่จะเป็นแม่ควายครับพี่น้อง ไกลๆ นอนอยู่นั่นครับ ควายนี่มีราคาครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ มีราคาเด้อครับพี่น้อง งัวนี่ อันนี้ควายเด้อครับ ควายนะครับ ควายบ้านเฮาครับพี่น้อง อยากเล่นนำครับ ควายน้อยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งควายนะครับ บรรยากาศนะครับ พื้นที่นี่จะไว้เลี้ยงควายครับพี่น้อง รอบๆ นะครับ เลี้ยงควายนะครับ นี่ครับ มีน้ำให้กินพร้อมนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อง มารับชมนะครับ บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่งควายนะครับ เลี้ยงควายแบบง่ายๆ นะครับ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สิกลับนำบ่ ฮะ สิกลับนำบ่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเด้อ ควายน้อย ไปก่อนเด้อ ไปก่อน โอเคเนาะ บ๊ายบาย ครับ ครับ กลับแล้วเด้อ ไป โอเค โอเค กลับ กลับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ